พลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยยุทธครับ
อยู่ที่จังหวัด
สงขลา
อ๋อ อยู่ที่ใต้เลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีน้องๆในค่ายพี่ๆครับครับ
ก็คือพวกคนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหก
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
อืม แล้ววันนี้เราเจอกับ เอ่อพัฒนาชัยหรือว่านำโทนเก่า
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ครับ ชอบศึกษา
อืม เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มีเตะซ้ายต่อย
อืมและอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
น่า ก็ ดูไปเรื่อย
อ่า แล้วค่อยออกอาวุธดูอาวุธเขาด้วยใช่ไหม
ๆครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่รังสิตเนี่ย
รังสิตนี่ วันนั้นเราเจอกับ
ยอดยอดขุนศึกครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พ่ายแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบสาม
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสิบห้า
โอ้โหใหญ่ขึ้นมาสองปอนด์มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มี
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
เกินนิดๆนะ
อืมก็คือสบายๆเนาะหนุ่มๆแล้ววิ่งยามเช้า
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
พร้อม ครับพร้อม
อืมอ่ะเราต่อยมวยมาเร็วๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละ
สี่สิบกว่าไฟ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ปัตตานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลังหนุ่มด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนนะ
อ่า วันนี้คู่สองช่องทูด้วยนะโอเคครับผม
ครับ